ก่อนที่จะกรวดน้ำรับพรจะได้กล่าว ธรรมีกถาปรภนะ งานสวด พระอภิธรรม นะเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่คุณวิทยา นิสังนิสังรำซึ่งได้จากครอบครัวและก็ญาติพี่น้องไป วันนี้นะก็ได้สวดคณะสงฆ์ได้สวดมาติกาและก็อภิธรรมแปล ขยายขยายความ นะบางทีของเดิมมีอยู่แล้วแต่มันยังไม่ ชัดก็ขยายให้มันชัดขึ้นนะอาจจะต่างจาก ของเก่าบ้างเพราะของเก่าท่านบอกไว้กลางๆ พอเราขยายไปบางศัพท์ความหมายก็จะชัดขึ้นนะ เหมือนเหตุปัจจโยนั่นแหละธรรมทั้งหลายที่มีเหตุเป็นปัจจัยไม่รู้ว่าเหตุอะไรมันมีทั้งอดีตเหตุปัจจุบันเหตุอนาคตเหตุ นะมันมีทั้งหลายเหตุนะ เหตุอดีตเป็นยังไงเหตุปัจจุบันเหตุอนาคตเป็นยังไง อดีตเป็นเหตุปัจจุบันเป็นผลปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตเป็นผลอนาคตเป็นเหตุหรือเปล่านะ ฉะนั้นก็ต้องดูไปเรื่อยๆมันมีเหตุมีผลเชื่อมโยงกันนะสภาวะธรรม นะมันมีเหตุมีที่มาที่ไป คนเราก็เหมือนกัน นะความตายก็เป็นสาเหตุที่มาจากความเกิดนั่นเองนะ ถ้าคนเราถ้าไม่เกิดแล้วความแก่ความเจ็บความตายก็จะก็จะไม่ตามมา ตราบใดที่คนเรายังมีความเกิดอยู่นะความแก่ความ เจ็บไข้ความตายความโศกความเศร้าโศกเสียใจ นะความทุกข์นะความพลัดพรากจากของรักของชอบใจหรือว่าประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจ ก็ทำให้เกิดทุกข์ได้นะฉะนั้นต้องดูที่สาเหตุที่มาจากความเกิดชาตินั่นเอง ชาติตอนนี้มันมีหลายความหมาย ถ้าเราเอาธรรมตะธรรมชาติ นะความเกิดของธรรมนะธรรมมาขยายไปอีกกุศลอกุศลอัพยากตะอดีตธรรมปัจจุบันธรรมอนาคตธรรมอีก กุศลอกุศลอัพยากตะนะกัลยาณธรรมปาปธรรม นะสันตปาปธรรมอสันตปาปธรรมอชธรรมพหิทธาธรรมโอฬาริกธรรมสุขุมธรรมหีนธรรมปณีตธรรม โลกธรรมโลกยธรรมโลกุตรธรรม นะแม้แต่พรหมวิหารธรรมเขมธรรมเมตตาธรรมกรุณาธรรมมุทิตาธรรมอุเบกขาธรรม นะแม้แต่อภิธรรมนะมชาติความเกิดของธรรมมันยิ่งใหญ่นั้นเป็นอย่างไร ฉะนั้นเราขยายได้เยอะนะคำว่าชาตินอกจากธรรมชาติแล้วนะก็ยังมีพรหมชาติความเกิดของพรหมหรืออริยชาติหรือเขมชาติเขมราชาติ นะเขมรเราก็ว่าเจียดนั่นเองความเกิดนะมันมีสัญชาติอีกเกิดพร้อมกับดีอีกสหชาติเกิดพร้อมกันเกิดร่วมกัน นะเอกชาติเกิดครั้งเดียวอเนกชาติเกิดไม่ใช่ครั้งเดียวปัจเจกชาติเกิดเฉพาะนะ นั้นเป็นอย่างไรสุชาตินะ เกิดดีงามง่ายเป็นไงทุชาติเกิดชั่วยากเกิดอย่างไร นะนุชาติเกิดน้อยพลังตาม อภิชาติอติชาติอธิชาติมหาชาตินะ มีทั้งหลายชาติสมชาตินะ ฉะนั้นความเกิดจึงมีเยอะมากนะฉะนั้นแต่ละเกิดแต่ละอย่างมันก็ส่งผล นะตามมามีอะไรบ้างก็ศึกษาไป นะแม้แต่อปรัณชาติธัญชาติ พุทธชาติความเกิดของพุทธะนะเป็นอย่างไร นะความเกิดของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ความเกิดของความรู้ความตื่นเบิกความเบิกบานนั้นเป็นอย่างไรนะฉะนั้นความเกิดมีอยู่หลายอย่างในที่นี้ท่านบอกว่าเป็นชาติ เป็นกลางกลางไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรฉะนั้นเราต้องไปดูไปตีความหมาย นะความว่าชาติตัวนี้มันมีอะไรต่ออยู่ข้างหน้าบ้างนะ เราก็จะได้เห็นนะ แม้แต่ชาติธรรม นะชาติธรรมโมหิชาติธรรมมังอนัตติโต นะเรามีความเกิดเป็นธรรมหรือว่าเป็นธรรมะของความเกิดเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นธรรมะของความเกิดไปได้นะแม้แต่ชาติก็เป็นความก็เป็นธรรมะนะ แม้แต่ชราธรรมพยาธิธรรมมรณะธรรม โสกธรรมปริเทวธรรมนะทุก ทุกขสัจธรรมสมุทัยสัจธรรมมรรคสัจธรรมนิโรธสัจธรรม ธรรมะความจริงของทุกข์ของเหตุให้เกิดทุกข์ของทาง ที่ให้เกิดทุกข์ นะแล้วก็ความจริงของความดับเหตุให้เกิดทุกข์หรือว่าทางที่จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นะ ฉะนั้นยังมีอยู่หลายอย่างหลายประการ นะแต่คนเราส่วนมากจะไม่ค่อยมีเวลามาคิดขนาดนี้นะลำพังการดำรงชีวิต ในแต่ละวันก็ยุ่งยากวุ่นวายอยู่แล้วไม่มีเวลาจะมาพิจารณา แต่ถ้าเรามีเวลามาพิจารณาก่อนนอนหรือหลังจากตื่นนอนมาก็นั่งสักห้านาทีสิบนาที เราจะได้ทบทวนนะแต่ละวันเราทำอะไรไปบ้างผิดพลาดอะไรบ้าง ที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขสิ่งไหนบ้างที่เราทำดีอยู่แล้วเราก็จะทำต่อไป ทำให้มากขึ้นนะก็ทำทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะการจัดงานศพก็เหมือนกันทางเจ้าภาพ ไม่ได้เตรียมไว้ล่วงหน้าบางเจ้าภาพก็มีงบประมาณ บางเจ้าภาพก็มีน้อยฉะนั้นเราก็ต้องบริหารให้อยู่ได้ นะในสภาพปัจจุบันนะ การสวดนะคืนหนึ่งนะวันที่สองก็ นะพาวันที่สามก็ตักบาตรก็ถือว่านะง่ายง่ายสุดแล้วนะประหยัดสุดแล้ว เราทำตามกำลังนะคนที่ก็มีงบประมาณเยอะจะสวดสองคืนสามคืนก็แล้วแต่เจ้าภาพนั้นๆนะฉะนั้นทางเจ้าภาพมีความประสงค์จะสวดคืนเดียวก็ไม่เป็นไรได้เหมือนกันนะเพื่อ โยมบางคนญาติบางคนลางานมาหลายวันก็จะเดือดร้อนอีกงานยิ่งหายากนะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้อยู่ที่การบริหารจัดการ เราทำไม่ง่ายก็ได้ทำไม่ยากก็ได้โดยเฉพาะมาไว้ที่วัด ทางวัดได้เตรียมน้ำนะ ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำเยอะเหมือนกันพวกน้ำดื่มน้ำหุงต้มต่างๆทางมาก็เตรียมไว้ให้นะน้ำดื่มก็ สองพัน ลิตร นะน้ำใช้หุงต้มทำอาหารก็อีก สองพัน ลิตร น่าจะเพียงพอนะในการรองรับงานกิจกรรมภายในวัดนะ เพราะว่าอาตมาก็พยายามพัฒนายกระดับ จุดไหนที่มันยังเป็นปัญหาก็พยายามแก้ไขเครื่องกรองก็ซื้อมาตั้ง สามหมื่น นะเครื่องกรองน้ำดื่ม ส่วนน้ำใช้ก็เป็น เป็นทำเอาเองนะจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเอาหินเอาทรายเอา ถ่านมากรองแล้วก็ใส่สารส้มก็จะเป็นน้ำที่สะอาดนะ อันนี้คือสิ่งที่ ที่ทางวัดได้ดำเนินการมาเรื่อยๆพัฒนาการไปเรื่อยๆนะ โดยปกติแล้วน้ำก็จะกรองเพื่อใช้ตามธรรมดา แต่ถ้าเราจะมาใช้หุงใช้ดื่มก็ต้องผ่านการกรองก่อน ก็เราจะได้เราจะได้น้ำที่สะอาดมากขึ้นนะน้ำนี้ไม่ต้องไปซื้อนะ เพราะว่าเป็นน้ำสะอาดใช้พร้อมใช้งานนะเพราะว่าผ่านการกรองมาแล้วส่วนส่วนน้ำดื่มก็มีเครื่องกรองนะ ก็ ก็ดีพอสมควรนั่นแหละดีระดับหนึ่งนะ แต่มาก็พยายามที่จะนะดูส่วนไหนที่ พอที่จะปรับปรุงพอที่จะพัฒนาต่อยอด เพื่ออำนวยความสะดวกให้ญาติโยมไม่ต้องไปซื้อน้ำน้ำเยอะจนเกินไป นะเพราะที่ผ่านมาเห็นญาติโยมมา มาใช้ที่วัดแล้วต้องซื้อน้ำมาเยอะนะแต่มาก็เห็นความสำคัญจุดนี้ก็พยายามไม่อยากให้ทางญาติโยมต้องไปซื้อ นะเยอะขนาดนั้นนะซื้อเฉพาะส่วนที่จำเป็น นะส่วนไหนที่ทางวัดพอที่จะจัดหาได้ก็จะพยายามจัดหาให้นะ อันนี้คือทางวัดอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะญาติโยมก็สบาย มาใช้ที่วัดอาตมาก็สบายใจด้วยไม่ต้องไปจูงไม่ต้องไป วุ่นวายกับภายในบ้านนะฉะนั้นหลายๆอย่างมันดีกว่ากันเยอะช่วยประหยัด ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยด้วยญาติโยมก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะ ในสภาพปัจจุบันถ้าเรา นะไปอยู่อย่างแต่ก่อนเนี่ยมันฟุ่มเฟือยมากนะค่าใช้จ่ายบานปลายญาติโยมก็จะเดือดร้อน ทำงานศพไปก็แทนที่จะสบายใจก็มาทุกข์กับหนี้สินอีกนะ ฉะนั้นการบริหารให้ลงตัว ให้พอดีกับกำลังทรัพย์ที่เรามีหรืองบประมาณที่เรามีนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเราจะไปเอาคนที่เขามีงบประมาณมากเป็นประมาณไม่ได้เราก็เอาของเรานี่แหละนะ เอาเท่าที่เราทำได้ทางวัดก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วยิ่งอยากให้ญาติโยมประหยัดอยู่แล้วงบงบประมาณต่างๆนะอันไหนที่พอที่จะช่วยได้ก็ช่วยอันไหนพอที่ประหยัดได้ก็ประหยัด ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะ การใช้ชีวิตของเราก็จะไม่ลำบากจนเกินไปนะเพราะว่าเราทำตามกำลังของตัวเอง นะทำตามงบประมาณ บางศพก็ไม่ได้ทำประกันไว้ก็จะลำบากหน่อยก็ใส่ชาวบ้านนี่แหละช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อยนะเจ้าภาพไม่ได้เอาไว้หลายวันก็ก็คงจะไม่เปลืองมากนะก็คงจะพอได้อยู่นะเนื่องจากชีวิตของคนเรานั้นนะญาติโยมคงเห็นว่าคนไหนที่วางแผนชีวิตไว้ดีทำประกันไว้บ้าง นะเวลา ปุ๊บปั๊บตายมาจะได้อย่างน้อยเราก็จะได้มีนะเห็นว่าเอออย่างน้อยก็มีอยู่บ้าง นะถ้าจะให้เก็บนี่ยากมากเงินเก็บทุกวันนี้เนี่ยแทบจะยากดังนั้นเราจะต้องบริหารจัดการให้ดี บริหารจัดการที่เรามีอยู่นั่นแหละงบประมาณที่เรามีอยู่เราทำยังไงเราถึงจะพออยู่ได้ บางคนทำไมเขาอยู่ได้บางคนอยู่ไม่ได้ฉะนั้น อยู่ที่การบริหารจัดการเหมือนกันขยันหาแล้วต้องรู้จักเก็บ นะรู้จักใช้นะรู้จักนะบริหารจัดการก็จะทำให้ นะเงินที่เรามีอยู่นั้นมันสามารถจะต่อยอดได้งอกเงยได้นะ แต่ถ้าคนไม่มีความรู้ได้มาก็ใช้ได้มาก็ใช้พอถึงเวลาจำเป็นเดือดร้อนเลยนะอันนี้คือสภาพปัจจุบันเพราะว่าแต่ก่อนเราไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตอย่างนี้เราก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้มันก็เยอะอยู่แต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะทุกวันเนี่ยแม้จะลูกหลานเรียนหนังสือ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนต้องใช้ความรู้เรื่องของการบริหารจัดการเงินเหมือนกันมันคือเรียกว่าวินัยการเงินนั่นเอง ทางวัดก็มีการบริหารจัดการที่ดีกว่าแต่ก่อนนะความโปร่งใสต่างๆก็อยากให้ ในบ้านเอาไปใช้นะที่อาตมาพาทำเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ดีงามมาก แม้แต่สังคมปัจจุบันญาติโยมคงเห็นว่าแม้แต่เงินประกันสังคมที่ดังๆทุกวันนี้ทำไมเปิดก็ยังเปิดยากเลยเพราะว่ามันเป็นเป็นปิดไว้นานเพราะไปเปิดนะกลัว นะอะไรจะรั่วไหลหรือเปล่านะเพราะว่าบางอย่างมันมันไม่โปร่งใสนั่นเอง พอไม่มีการตรวจสอบก็เลยพากันย่อหย่อน นะย่อหย่อนก็เวลาตรวจสอบก็ไม่กล้าที่จะให้ตรวจสอบนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นอันตรายอย่างมากนะแต่ถ้าเราโปร่งเปิดให้มันโปร่งใส นะเหมือนอย่างที่อาตมาทำให้ดูรายรับรายจ่ายแต่ละเดือนสรุปแต่ละเดือน แต่ละปีให้ญาติโยมได้เห็นว่าเรารับไปเท่าไหร่รับมาเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ นะเมื่อจะได้เห็นญาติโยมก็จะสบายใจ นี่คืออยู่ที่จิตใจนะถ้าจิตใจเรามีความโปร่งใสแล้วมันทำให้โปร่งได้ไม่ต้องรอให้โยมว่าพระอาจารย์นะต้องชี้แจงเงินให้หน่อยโยมอยากรู้ไม่ต้องโยมโยมไม่ต้องถามพอถึงเวลาอาตมาก็จะนะประชาสัมพันธ์หรือให้ทางนะผู้ใหญ่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมได้ได้รู้ว่า เดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งของวัดนี่ของเรารับมาเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่แม้แต่กิจกรรมบางกิจกรรมบางอย่างก็ต้องมีการสรุปนะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการในการก่อสร้างนี่คือเป็นความโปร่งใสที่เกิดจากจิตใจนั่นแหละถ้าเราตรงไปตรงมาแล้วไม่มีอะไรจะต้องไปปิด เนื่องจากมันเป็นของส่วนรวมเป็นของชาวบ้านเป็นของชุมชน แต่มาเป็นเพียงแค่ผู้มาดูแลให้มาบริหารจัดการให้มีทายกมีกรรมการมาช่วยนะก็ทำเพื่อชุมชนทำให้พระศาสนาของเรานั่นแหละให้ญาติโยมสบายใจนะถ้าคนเราถ้ามีความโปร่งใสแล้วไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกลัวมันต้องไปกลัวการตรวจสอบ นะยิ่งจะทำให้เรารู้ข้อบกพร่องว่าเออเราจะต้อง นะเพิ่มเติมจุดไหนที่เรายังเป็นจุดอ่อนอยู่นะเพื่อมีคนที่เขามีความรู้ความเข้าใจ ในการบริหารจัดการที่ดีกว่าที่เราเป็นอยู่เราก็จะได้ยกระดับไปอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าเราปกปิดไว้ นะ คนก็สงสัยเอ๊ะมันยังไงเนี่ยนะโปร่งไม่โปร่งใสมันชวนให้คิดได้หลายแง่หลายทางทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจแต่ถ้าเราโปร่งใสนี่ญาติโยมสบายใจเพราะว่าไม่มีอะไรเป็นความลับมีแต่เปิดนะเปิดให้ดูว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนั้นนะ การจัดงานศพก็เหมือนกันนะเราพยายามให้มัน ให้มันชัดเจนเราจะได้รู้ว่างานศพนะเราไว้ นะสวดคืนหนึ่งเนี่ยมันหมดไปเท่าไหร่นะวันที่สองวันที่สามสรุปนะรับเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่เราจะได้เห็นตัวเลข เพื่อต่อไปเราจะได้รู้ว่าใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่งานเราจึงจะผ่านพ้นไปได้ถวายพระไปเท่าไหร่นะเราก็ต้องจดไว้ด้วยถ้าเรามีข้อมูลที่ดีมันก็จะเป็นตัวอย่าง ในการจัดศพในครั้งต่อๆไปเรียกว่าเรามีข้อมูลในมือเนี่ยมันจะง่ายง่ายกว่าที่เราจะหลับหูหลับตาทำนะโดยที่เราไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้ฉะนั้นการจัดงานต่างๆเนี่ยเราต้องมีความรู้ด้วยถ้าเราไม่มีความรู้ก็ต้อง ปรึกษาทายกปรึกษาทางวัดก็ได้นะ ทางวัดก็จะให้คำแนะนำนะ โยมบริหารเองนั่นแหละนะอาตมาไม่ได้ไปบริหารให้ขนาดนั้นเราเพียงแต่แนะนำให้ได้อำนวยความสะดวกให้ได้ ญาติโยมจะทำนะแบบเรียบง่ายขนาดไหนก็เอาแต่กำลังของโยมศรัทธาของญาติโยมอาตมาไม่ได้ไป ไปเข้าไปดูแลทุกเรื่องขนาดนั้นนะทางวัดก็จะดูแลเฉพาะสถานที่เรื่องหลายๆอย่างที่พอที่จะโดยเฉพาะเรื่องการสวดต่างๆเป็นหน้าที่ของพระ นะที่จะพิจารณาว่าเราจะสวดบทไหน ไม่ใช่ว่าโยมต้องมาบงการพระต้องสวดอย่างนั้นต้องสวดอย่างนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของโยม หน้าที่ของพระนี่เขารู้ นะ อาตมาจะสวดบทไหนก็อาตมาก็จะพิจารณาความเหมาะสมอันนี้เป็นหน้าที่ของพระนะ หน้าที่ของโยมมีหน้าที่ก็ฟังก็ฟังนะ ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังนะเพราะว่ามีหน้าที่ฟังนะไม่ใช่มีหน้าที่สวดนะฉะนั้นรู้หน้าที่ของตัวเอง เวลาพระสวดก็พยายามสำรวมตั้งใจฟังนะ คนที่ตั้งใจฟังเนี่ย บุญกุศลน่ะ จากการฟังมันมีอยู่เรียกว่าสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟังนะ ฟังไม่รู้อย่างไรเราก็ตั้งใจฟังนั่นแหละนะนะ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเรามีหน้าที่อะไรพระมีหน้าที่อะไร ไม่ใช่จะบงการพระทุกอย่างไม่ใช่นะพระตะวันนี้เขามีการเรียนนะ เขามีการศึกษาเขามีการปฏิบัตินะเจอพระที่เขามีการศึกษานี่ นะ ระหว่างคนที่มีความรู้ไม่มีความรู้นี่เขาดูออกนะโยมคนไหนมีมีความรู้มีความเข้าใจนี่เออพอได้ก็ไม่ว่ากันแต่คนไหนที่ไม่มีความรู้แล้วจะให้เราได้เรียนมาปฏิบัติมาทำตามเนี่ยมันไม่มันไม่ได้เลยนะ ตัวเองไม่มีความรู้แล้วจะมาให้เขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มันไม่ใช่หน้าที่นะ ฉะนั้นต้องดูตัวเองว่าเราถนัดด้านด้านไหน มีความรู้เรื่องไหนมีประสบการณ์เรื่องไหนเราก็เก่งด้านนั้นนะเฉพาะด้านทางอาตมาก็เหมือนกัน ให้อาตมาไป รู้อย่างอื่นอาตมาก็ไม่รู้หรอกเพราะไม่ใช่หน้าที่ของอาตมาที่จะต้องไปรู้อาตมาจะรู้เฉพาะเรื่องของทางวัดทางพระศาสนา หลักธรรมนี่แหละประเพณีบางอย่างที่ มัน ล้าสมัยหรือว่ามันไม่สะเรียกว่ามันไม่บริสุทธิ์นั่นเองอาตมาก็ต้องพยายามแก้ไข พยายามปรับปรุงนะให้มันดีขึ้นเพราะบุญกุศลของเรา นะสะอาดเรียกว่า เราไม่มีสิ่งไม่ดีเข้ามาบุญกุศลมันก็จะมีอานิสงส์แรงนี่คือสิ่งที่มันตามมาฉะนั้นบางบางคนโยมไม่เข้าใจบอกพระอาจารย์ทำไมต้องห้ามนั้นห้ามนี้นะ การที่ห้ามเนี่ยมันต้องเป็นของไม่ดีอยู่แล้วแต่ของดีอาตมาไม่ห้าม ฉะนั้นญาติโยมเข้าใจว่าอาตมาก็อยากให้ญาติโยมได้บุญได้กุศลนั่นแหละคนที่ตายไปแล้วก็อยากให้ได้บุญได้กุศลด้วย ถ้าเรามาจัดงานศพเพื่อกินเพื่อเล่นเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่งานมากินมาเล่นไม่ใช่งานสังสังสรรค์กันไม่ใช่งานฉลองไม่ใช่งานเลี้ยง เป็นงานที่ต้องมาช่วยกันเป็นงานที่เราต้องมาปลงมาเห็นว่าชีวิตของเรานี่ต้องเป็นอย่างนี้นะต้องตายนะ ไม่วันไหนก็วันหนึ่งนะเราไม่รู้จะตายไปจะตายวันไหน ฉะนั้นถ้าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนี่ยมันจะตายวันไหนก็ตายไปมันจะมาเคยพูดเป็นประจำเรียนเรียนเต็มที่ปฏิบัติเต็มที่มาอยู่บ้านเราก็พัฒนาเต็มที่ เท่าที่เราทำได้ตามกำลังสติปัญญาตามกำลังงบประมาณที่เราพอทำได้ อย่างน้อยเราก็ได้ทำเต็มที่ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้ว นะส่วนมันจะได้กี่ปีไม่รู้นะ มีเวลาอยู่ปีหนึ่งก็ทำให้ปีหนึ่งตอนนี้จะยี่สิบปีแล้วก็ทำมาเต็มที่นะพอมันไม่มีงบมีงบน้อยเราก็ทำอย่างอื่นนะเราก็จะไม่ต้องไปรบกวนญาติโยมจนเกินไปนะฉะนั้นญาติโยมคงเห็นได้ว่าบางอย่างนี่อาตมาไม่ได้ไปแจกซองโยมนะมีพระบางทีถามว่าจะอาตมาว่าจะเอาซองไปแจกโยมนะอาตมาอาตมาไม่รับเลยนะก็อาตมาไม่อยากให้ญาติโยมต้องเดือดร้อน นะนอกจากเป็นบางวัดที่คุ้นเคยกันจริงๆนะก็จะใส่ก็ใส่ไปซองละยี่สิบบาทนะนะโยมไม่ได้ใส่เยอะนะส่วนตัวก็ใส่ไปห้าร้อยแต่บางครั้งก็ใส่แค่ยี่สิบแค่นั้นก็พอ นะอาตมาก็บางบางครั้งก็ไม่มีเหมือนกันนะนะเพราะว่าต้องมีประกันชีวิตด้วยนะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องบริหารจัดการ ฉะนั้นบางอย่างแม้แต่เป็นพระก็ต้องประหยัด พระจะซื้อหวยอาตมาก็พยายามบอกอยู่นะเงินที่ญาติโยมก็อธิษฐานมา เราพยายามใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะ ญาติโยมก็จะได้บุญด้วยเราก็จะได้บุญด้วยแต่ถ้าเรานะไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยเราก็จะเดือดร้อนนะญาติโยมที่เขาอธิษฐานบุญเขาก็จะได้น้อยด้วย ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ที่การนะต้องรู้ด้วยถ้าเรารู้เราก็พยายามทำสิ่งไม่ดีเราก็พยายามลดละเลิกนะสิ่งที่ดีเราก็ทำไป การที่เราได้ทำดีไปเรื่อยๆความดีเราไม่ต้องไปขอคนอื่นเราทำเองทำดีทุกวันพูดดีทุกวันคิดดีทุกวัน และความดีจะไม่เกิดมันจะอยู่ได้อย่างไรในเมื่อเราทำทุกวัน นะย้ำทุกๆวันไม่อยากโยมใส่บาตรเนี่ยใส่เป็นประจำเนี่ย นะอย่างน้อยก็ได้สั่งสมเลยแหละให้ทานทานบารมีหรือว่าทานนามัยบุญที่เกิดจากการให้ทาน นะจะมากจะน้อยไม่รู้ทำทุกวันนะวันไหนมีโอกาสช่วงที่มีกำลังอยู่ นั้นคนที่เขาไม่ประมาทเขาทำได้แต่บางคนไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นก็นานๆครั้งก็ยังดีทำอย่างอื่นก็ได้นะไม่ได้มีอย่างเดียว ฉะนั้นการมาฟังพระสวดก็เป็นธรรมะสวนะใหม่บุญที่เกิดจากการฟังนะฟังธรรมนั่นเองโยมก็ได้บุญแล้ว บางทีเราไม่มีปัจจัยที่จะมา ถวายพระเราก็มานั่งฟังนะร่วมฟังก็ได้บุญได้กุศล มาอนุโมทนาบุญกุศลเนี่ยก็ได้บุญกุศลเหมือนกัน แม้แต่อาตมาได้อธิบายขยายความของธรรมะได้สวดให้ญาติโยมฟังธรรมะก็ได้บุญอีก ฉะนั้นต่างคนต่างได้นะถ้าเรารู้จักนะบุญเนี่ยมีเยอะมีอยู่หลายอย่าง มันมีอยู่หลายประเภทนะหลายชนิด แต่ถ้าเราเข้าใจในบุญไม่ได้ทำยากเลยนะนะแต่ถ้าเราไม่มีความรู้นี่รู้สึกเอ๊ะทำยังไงเนาะทำบุญนะมันมองไม่ออกมันมองไม่เห็นนะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ด้วย ทำบุญแล้วได้บุญด้วยไม่ใช่ทำบุญแล้วได้บาปนะต้องดูด้วยนะเราว่าทำบุญแล้วได้บาปก็มีนะนะต้องทำบุญให้ถูกบุญด้วยนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วถึงเราจะมีกำลังไม่มาก แต่อานิสงส์มันจะแรงเพราะเราไม่ได้เอาสิ่งไม่ดีเข้ามานะอยู่ในวัดนี่ก็น่าจะดีกว่าอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะไม่ได้เอาสิ่งมึนเมาเข้ามาไม่ได้ เลี้ยงด้วยของมึนเมานะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้บุญของเราของเรานั้นบริสุทธิ์มากขึ้น นะทานของเรามีความบริสุทธิ์มากขึ้นพอทานมีความบริสุทธิ์มากขึ้นผู้รับ นะจะเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติ เพื่อรู้ธรรมปฏิบัติเหมาะสมหรือปฏิบัติสมควรเนี่ยทานที่ญาติโยมทำบุญ ก็จะมีอานิสงส์แรงด้วยนี่คือองค์ประกอบทั้งทั้งสิ่งของที่ถวายทั้งผู้ถวายทั้งผู้รับต่างๆถ้าองค์ประกอบมันพร้อมเลยจะให้บุญมันมีอานิสงส์นะน้อยเนี่ยบางทีมันมันก็ต้อง มันก็ต้องมากอยู่แล้วตามตามที่ผู้รับตามที่องค์ประกอบที่พร้อมนะนอกจากองค์ประกอบไม่พร้อมนะอันนั้นก็จะลดลงอีกนะฉะนั้นอานิสงส์มันต่างกัน เราจะคิดว่าเราทำน้อยแล้วมันจะได้น้อยไม่น้อยนะแต่ไปได้ไปเจอพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยจิตใจบริสุทธิ์เนี่ยมีคุณธรรมมีศีลธรรมนี่อานิสงส์มันแรงอยู่แล้ว ขอญาติโยมได้ภูมิใจว่าอย่างน้อยเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วสุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางญาติโยมได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพก็ดีมาร่วมฟังพระสวดในวันนี้ก็ดีจะมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งให้ดวงวิญญาณของคุณวิทยานิสังรำตลอดถึงเหล่าเทวดารักษาสัตว์ทั้งหลายวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายพรหมยมยักษ์ทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลายได้มาอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบโดยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ